สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการพาคิดกันอีกแล้วนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะ การที่เด็กจะได้รับประทานอาหารที่ดีหรือไม่ดี ใครกันล่ะคะที่จะเป็นคนจัดอาหารให้เด็ก ถ้าไม่ใช่พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ผู้ปกครอง หรือครูผู้ดูแลที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เพราะฉะนั้นนะคะ ท่านคือคนที่สำคัญที่สุดนะคะ ถ้าท่านจัดอาหารดี เด็กก็จะได้รับประทานอาหารที่ดี ถ้าท่านจัดอาหารที่ไม่ดี เด็กก็จะได้รับประทานอาหารที่ไม่ดีค่ะ ดังนั้นนะคะ ท่านคือคนที่ชี้ชะตาบุตรหลานของท่านอยู่ค่ะ
เพราะงั้นนะคะ ผู้ดูแลหรือพ่อแม่ที่ดีนะคะ ควรปฏิบัติอย่างถูกต้องนะคะ แล้วทำยังไงล่ะคะจำได้ไหมคะว่าจากคลิปที่ให้ความรู้นะคะ มีวิธีการอะไรบ้างหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นวิธีการกระตุ้นอาหารค่ะ และสองนะคะก็จะเป็นปริมาณสารอาหารที่เด็กควรได้รับในแต่ละวันค่ะ เข้าใจแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่และคุณครูที่ดูแลรู้แล้วนะคะว่าท่านควรจัดอาหารยังไง และอย่าลืมนำไปลองทำดูนะคะ เพราะท่านคือคนสำคัญที่สุดค่ะ คลิปถัดไปนั้นนะคะ จะเป็นเรื่องอะไรนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ